สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมาออก ตามหาสติกเกอร์ลิโอเนลเมสซี่ครับจากกล่องนี้กันครับ เป็นสติกเกอร์ Barcelona ฤดูกาล 2011-2012 ครับ กล่องหนึ่งครับมีทั้งหมด 50 ซองครับซองละ 5 ใบครับก็จะมีทั้งหมด 250 สติกเกอร์ที่เราจะได้มาเปิดตามหา เมสซี่กันครับ ก็สำหรับเซตนี้ครับเมสซี่เนี่ยน่าจะมีทั้งสิ้นประมาณ 13 ใบนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ก็มาเริ่มกันเลยครับว่าผมจะ ได้เมสซี่มากี่ใบครับ ก็วันนี้ครับอาจจะมาเปิดกันก่อนสัก 10 ซองครับแต่ถ้าเวลายังเหลือเนี่ยไม่ยาวเกินไปก็อาจจะเปิดเพิ่มไปเรื่อยๆครับ สำหรับสติ๊กเกอร์สำหรับการ์ดสติ๊กเกอร์ของรุ่นนี้ครับมีทั้งหมด 210 แบบครับถ้าเราโชคดีเนี่ย ได้ใบไม่ซ้ำกันเลยเราก็จะได้ครบ ทั้ง 210 แบบ เพราะมีทั้งหมด 250 ใบนะครับในนี้ แต่มันคงเป็นไปได้ยากครับที่จะไม่ได้ใบซ้ำกันเลยเนี่ย มาผมก็ลุ้นขอเมสซี่เป็นหลักเลยครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นับก่อนครับ10ใบ10ซองครับ ดูซองกันก่อนครับ นี่ ฤดูกาลนี้ครับ 2011-2012 นี้ เมสซี่ได้บาลอนดอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ คุม Barcelona ครับ แต่ฤดูกาลนี้นี่ Barca ไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้แชมป์ ลาลิก้าสเปนนะครับได้รองแชมป์ลาลิก้าสเปนส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตกรอบรองครับมาลุ้นกันเลยครับใบแรกครับ เป็น แดนนี่ อัลเวสครับ โอ้เป็นกรอบสีเหลืองครับโอ้ใบที่2เป็นเหมือนการ์ดฟลอยนะครับเอ้เป็นสติ๊กเกอร์ฟลอยครับ เป็นอัลเดียโนครับ ใช่ครับ โอ้เป็น ฟลอยทองครับ แวววาวแวววาวครับใช้ได้ครับใช้ได้ ใบที่3อ้าวฟลอยอีกแล้วครับ เป็นปินโต้ครับโกครับโก โอ้ สองนี้ได้ใบฟอยล์มา2ใบครับโชคดี อันนี้เป็นช่วงขาของอิเนสตาครับ และ นี่เป็นภาพ ฉลองแชมป์ครับโคปา 2008-2009 โอเคครับ Sticker ค่อนข้างจะออกด้านหลังนี่ออกจะเหลืองๆหน่อยครับไม่รู้เป็นเพราะความเก่าเก็บหรือเปล่า ครับ เมสซี่มาแล้วครับใบแรกครับ โอ้ถือ รองเท้าทองคำด้วยครับ น่าจะได้รองเท้าทองคำฤดูกาล ที่แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับเมสซี่ โอ้โห โรนัลดินโญ่อีกครับ โอ้ใบนี้รู้สึกเหมือนจะมีราคานะครับเนี่ย ใบนี้เท่าที่ดูนี่คนตามหาเยอะเหมือนกันครับโรนัลดินโญ่เนี่ยครับ ถือลูกโลกทองคำเลยครับ ว้าว สองนี้ดีครับ ไปต่อมาครับ ใครครับเนี่ยเทลโร ใบต่อมาครับ เจอราร์ดปีเก้ครับเป็นลายเซ็นครับแต่เป็นพวกนี้เป็นลายเซ็นพิมพ์นะครับ โอ้ ก็ไม่มีเงินซื้อลายเซ็นการ์ดลายเซ็นจริงเอาลายเซ็นพิมพ์ไปเก็บก็อุ่นใจครับดีเหมือนกัน เจอราร์ดปีเก้ครับลายเซ็นสวยนะครับเนี่ย ลายเซ็นดูสมดุลดีใช้ได้ครับ ใบที่5ครับอ๋อเป็นรูปทีมครับ โอเคครับผ่านมา2ซองถือว่าสวยงามครับ มาครับ เป็นเดี๋ยวนะครับ มันลอกด้วยนะครับเนี่ย เข้าใจว่าจะ เพราะมันเก่าหรือเปล่าครับมันเลยลอกติดกับซอง ใครครับเนี่ย มาครับไปต่อไป เชสฟาเบกัสครับว้าว ใบฟอยไม่มาแล้วนะครับเนี่ยมาซองแรกมา ใบต่อมาครับ ใครครับ อะไรครับเนี่ยคูเอ็นก้าเหรอครับ เปโตรครับ อันนี้หรือว่ามันจะเป็นลายเขาครับเนี่ยอาจจะเป็นลายเขาก็ได้ครับเนี่ยไม่ใช่ลอก และ ใช้ได้ครับอิเนสตาครับ มาในชุดสีดำครับชุดทีมเยือน สวยงาม โอ้โห เมสซี่ใบทองใบฟอยครับ ว้าว โอ้เนี่ยแต่มีรอยครับ เยี่ยมมาเลยครับได้ฟลอยเมสซี่ครับ เป็นรูปทีมครับ นี่มีเมสซี่ด้วย เป็นช่วงล่างครับของเตียโก้ มัสเคราโน่ครับโอ้สวยนะครับเนี่ยผมว่า ทำ ดูดีดูสวยดี เจราร์ดปิเก้ครับ โอ้เห็น หลังเสื้อเมสซี่ แวบๆครับ ซาบี้เฮอร์นันเดสครับ นี่เป็นสนามครับ แคมป์นู ใบฟอยครับ เซอร์จิโอ บุสเกต ดาบิด บิยาโอ้แต่ผมชอบ การ์ดเนี่ยครับเซต subset นี่ครับผมว่ามันสวยคลาสสิกดีครับ ต่อไปครับ ปูโยครับ มันสวยจริงๆครับ subset อันนี้ เดี๋ยวขอ มาต่อครับ อ๋อใบฟลอยครับใบฟลอย ช่วงขาของปิเก้ นี่ใบนี้ดีครับเป็น ชูถ้วยแชมป์ลาลิก้า 2008-2009 ครับ ซาบี้กับปูโยครับอเล็กซิส ซานเชสครับ ว้าว ได้ใบฟอยอิเนสตาด้วยครับ ใบฟอยนี้ถ้า สะสมครบนี่ก็มีมูลค่ามีคุณค่านะครับอบิดอลครับ ซาบี้ครับ และข้างหลังเมสซี่ อันนี้คือทีมนะครับ โอ้นี่ ลายเซ็นครับโค้ชครับเป๊ปกาดิโอล่านี่ครับใครไม่เคยเห็นลายเซ็น เป๊ปดูครับ กาดิโอล่า สวยดีครับสวยดี อันเดียโน่ครับ โอ้โห สวย โอ้เมสซี่มาครับเมสซี่มาอีกใบแล้วครับ เมสซี่ อันนี้เป็น ทีมชุดเยือนครับ มีเมสซี่ด้วย อันนี้ใครครับเอสปิโนซาครับ ซองที่9ครับ โอ้เป็นทีมครับเป็นทีมช่วงฤดูกาล 2009-2010 ครับ นี่ครับโอ้ยังมีอิบราฮิโมวิชอยู่ด้วย ดาวิดวิยาครับครึ่งตัวบน ปินโต้ครับโกสำรอง ไอสับเซตนี้นักเตะแต่ละคนนี้ action กันสุดยอดเลยครับ โอ้มาครับ ลายเซ็นฟาเบกัสโอ้โหลายเซ็น ดูงงๆครับ สวยอยู่ และใบฟอยครับ เตียโก้ โอเคครับซองที่10ครับ มาซิปครับ เดนนี่อัลเวสครับโอ้โหลายเซ็นน่ารักครับดูสิครับ โอ้เห็นแล้ว ลายเซ็นเมสซี่ต้องมาแล้วครับอยากได้ครับอยากได้ ซาบี้ครับ นี่เป็นไฮไลท์นะครับ นัดเจอแมนยูนี่ครับเนี่ย ใช่ครับเจอแมนยูครับวีดิช กับฟานเดอร์ซา ครึ่งล่างมัสเคราโนครับ ก็จบไป10ซองแล้วครับขอต่ออีก5ซองแล้วกันครับกำลังเพลิน ลุ้นเมสซี่ครับ ลายเซ็นมาไหมลายเซ็นมา ฟอนทัสเหรอครับ ใครครับเนี่ย อ๋อ เป๊ปกาดิโอล่าครับ วิกตอร์ บาลเดส มาแล้วครับใบฟอย เชสฟาเบกัสครับ เจราร์ดปิเก้ ซาบี้ครับ เซอร์จิโอ บุสเกต เกต้า เป๊ป ครึ่งตัวบนครับ และ องลีครับมีองลีด้วย เสื้อครับเสื้อ เปโดรครับ อัฟไลครับ Messi มาครับ เป็น แชมเปี้ยนครับ 2008-2009 เกต้าครับไบฟรอย อีก3ซองครับ และ Messi ยังออกน้อยอยู่ครับเนี่ย ไม่ ฟาเบกัส ปุโย ฟอนทัส Barcelona บีครับ มัสเคราโน โรเบโต โอ้ ลายเซ็นอิเนสตาครับ โอ้ ดูเหมือนภาษาไทยเหมือนกันครับเนี่ย เหมือนอะไรเอราดาหรืออะไรครับเนี่ย <laughs> Messi ครับ Messi ใช่ไหม Messi ครึ่งตัวบนโอ้ครึ่งตัวบนมาก็ตามหา Messi ครึ่งตัวล่างต่อ ลาฟินยาครับและใบสุดท้าย เป็นลายเซ็นของดาวิดบีย่าครับ โอ้เรียบหรูครับเรียบหรู โอเคครับก็ ผ่านไป15ซองครับมาดู Messi ที่ได้กันครับนี่ Messi ครึ่งตัว Messi ชูถ้วย นี่ Messi action ครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ถือว่าดีสุดเลยครับสวยเลยครับ Messi รองเท้าทองคำ แล้วก็ยังมี เมสซี่ใบ ทองครับ โอเคครับสำหรับ 15 ซองแรกก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคอนเทนต์ดีๆ มีการ์ด มีสติกเกอร์ แปลกๆ ใหม่ๆ มาเปิดให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ